เรียนคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงาน ประกอบการเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่สอง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เคารพทุกท่านครับ กระผม Sathapon Chaisri ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านป่าส่าน ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานในรอบ หก เดือน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน ดังนี้ ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง เกี่ยวกับการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ กระผมได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาโดยการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ประกอบด้วย ครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านป่าส่าน ผู้ปกครอง นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา กลุ่มเครือข่ายพัฒนา ศึกษานิเทศ รวมถึงเขตพื้นที่การศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนมีหลักสูตร และแผนปฏิบัติการประจำปีที่มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนรายบุคคล อีกทั้งกระผมได้ปฏิบัติการสอนในกิจกรรม Active Learning บูรณาการวิชาการคุณธรรมจริยธรรมและจิตอาสา จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนของครูจำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และร่วมพัฒนาชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมเป็น สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่งผลให้เป็นผู้นำทางวิชาการ ที่คอยสนับสนุนให้ครูและบุคลากรพัฒนาสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยี ส่งผลให้ครูสามารถออกแบบและพัฒนาสื่อ นวัตกรรมการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา กระผมบังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรในสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย โดยใช้หลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งผลให้การบริหารงานตรงตามนโยบายถูกต้องตามกฎหมายและหลักธรรมาภิบาล มีความโปร่งใส เป็นธรรม และตรวจสอบได้ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กระผมได้ดำเนินการบริหารสถานศึกษาตามแผนงานอย่างชัดเจน โดยร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านป่าส่าน โรงเรียนบ้านป่าส่านเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพตามหลักสูตร และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยรูปแบบ ทอส Model โดย T คือเทคโนโลยี O Organization เอส หนึ่ง คือมาตรฐาน และ เอส สอง คือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ครูและบุคลากรมีการดำเนินงานที่ชัดเจน ผลสำเร็จของงานมีประสิทธิภาพ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย กระผมตระหนักถึงบทบาทสำคัญของการมีเครือข่ายว่าเป็นเครื่องมือให้สถานศึกษาประสบความสำเร็จ จึงได้ดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้เรียนครู คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครอง ชุมชนและเครือข่ายที่เข้มแข็ง ส่งผลให้เกิดการสร้างความร่วมมือร่วมกัน และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ กระผมได้ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ ความรู้และนวัตกรรมในการพัฒนาบริหารงานอยู่เสมอ สำหรับผลการปฏิบัติงานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย กระผมได้กำหนดประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา โดยแสดงให้เห็นถึงการริเริ่มพัฒนาในด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้อที่ ห้า จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เรื่องการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความปลอดภัย และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ สิบ เกิดเป็นโมเดล ห้า ดี ห้า จี โมเดล ได้แก่ จี หนึ่ง Good Attitude นักเรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องดีงาม จี สอง Good Life นักเรียนมีชีวิตที่ดีมีความมั่นคง จี สาม Good Analyze นักเรียนสามารถแยกแยะผิดชอบชั่วดี จี สี่ Good Job นักเรียนมีความรู้เรื่องงานที่ดี มีอาชีพที่ดี และ จี ห้า Good Boy and Good Girl นักเรียนเป็นคนดี ทำหน้าที่พลเมืองดี มีน้ำใจ มีจิตอาสา รักสิ่งแวดล้อมสังคมและวัฒนธรรม ทั้งหมดนี้รวมเรียกว่าเด็ก ห้า จี โดยได้ประเมินผลการปฏิบัติงานด้วยทฤษฎีระบบผ่านปัจจัยนำเข้า Input กระบวนการ Process จนเกิดผลผลิต Output สะท้อนเป็นผลลัพธ์ Outcome และเกิดผลสัมฤทธิ์ Result ทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนบ้านป่าสานมีทัศนคติที่ถูกต้องดีงาม มีความรู้ความเข้าใจมีชีวิตที่ดี มีจิตใจที่มั่นคง มีงานที่ดีเป็นคนดีทำหน้าที่พลเมืองดี มีน้ำใจช่วยงานสาธารณกุศล และมีความเอื้ออาทรต่อกัน สอง โรงเรียนบ้านป่าสานมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้การขับเคลื่อนโมเดล ห้า ดี สาม โรงเรียนมีนวัตกรรมส่งเสริมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สี่ โรงเรียนมีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice คือรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน และ ห้า ผู้บริหารครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองที่ได้ใช้งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนภายใต้การขับเคลื่อนโมเดล ห้า ดี สามารถส่งเสริมพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของนักเรียนได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน และทั้งหมดนี้คือผลการปฏิบัติงานประกอบการเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ สอง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกระผม Sathapon Chaisri ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านป่าซาน ขอขอบพระคุณครับ